โอ้ย
อุ้ยจะกำเลย สองฝั่งทางครับผม
โอ้ยสองฝั่งทางเลยฝั่งทางนี้ก็มีแต่ว่าถืกแสงตะเวนบาดงามแฮง ปีนี้ดอกพะยอมนี่ดอกขนาดเลยบาดเบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นน้อยๆดอกเบิดเลย อู้ สิลมคือเพิ่นว่าบ่โอ้ยว่า ว่าแม่นหิมะเลย <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พี่แม่นฟัง
โอ้ยมาคักมาแน่แท้
อืม คุณแม่นบ่ได้ตาทั้งนั้น
สิบกว่าปีแล้วได้พ่อเตย
เออ
บ่เห็นดอกขะยอมคักปานนี้จักเทื่อ
นี่นี่นี่มันดอกต้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> อื้อ มาคักมาแน่เด้อ
พูดทั้งหน้าดอกขาวเลย
<laughs> เอ้า สิขึ้นป่าขึ้นเขาแล้วพี่น้องไปใส่หม่งป่าเนาะพ่อเตยมื้อนี้
เออ แม่เอ้ย
ชมบรรยากาศดอกพะยอม
สองฝั่งทางนะครับผม
โอ้ยสองฝั่งทาง
อืมทางนี้ก็คัก
มาคักมาแน่แท้ อุ้ย
สวัสดีครับผม เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กูคนกูหมองกูบอลล่ะครับผม เปียกมอนยอดระดับพ่อเตยนี่พาพี่พาน้องมาสาปลาครับ อ่ากินน้ำปลาน้ำเขาไปสลาพี่น้อง ช่วงนี้อึดอาหารครับผมซื้อกินทุกคาบได้ก็บ่ไหวครับ ไปลุยกันได้เลยครับผม
ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศค่ะมื้อนี้นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกพาพี่พาน้อง ขึ้นเขาเลยพี่น้องมาหาปลาเนาะพ่อเตยพ่อเตยพามาซาปลา
หาปลาน้ำโบกหินครับ
ในวันที่วันที่สิบ
หาน้ำโบก
กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้อง
ชิ
มื้อนี้ พาพี่พาน้องมาหากินแผนใหม่พี่น้อง
นี่
แผนใหม่เนาะมาหาซาปลาน้ำโบกหิน
นี่
สีโศกสีมานได้หน่อยได้หลายซ้ำใดกะไปหลุนไปส้มเบิงพอเตยผ้าหากินหาอยากพี่น้อง สิมานหน่อยมานหลายซ้ำใดเนาะไปกันเลยจ้าเอาเอาคุมาสาปลานำพี่น้องมาเทื่อมาน
นี่
พอเตยทำการเบิง เทื่อมีปูมีปลา
ได้ต้นแล้วก็สาปลาน้ำโบกบ้างพี่น้อง ที่เห็นปลาแลนอยู่
เพิ่น เพิ่นแนมเบิงว่ามีปลาเพิ่นก็เลยลองลองสาเบิง สิโศกสิมานบ่ มาหลุนมาส้มเบิง บกเลยพี่น้อง แต่ว่าสิมีปลาบ่
ข้ามหาพรเห็นอยู่ครับผม
<laughs> สาน้ำโบกหิน มีปูมีปลาบ่ก้อนหินก็บักใหญ่เลย ระวังแน่ล่ะตีน
นี่นี่บ่ นี่ปุ๊กนี่บ่
โอ้ก้อนหินเจ้าสิเอาขึ้นได้บ่ ก้อนหินบักใหญ่นึง
ตัวแรกแขกหมาน แต่ละถุง
<laughs> บ่เห็นหอดตัว
แม่น
ปลาซิวเขาพ่อเตยปลาซิวเขาตัวบักใหญ่เลย
แม่น ไปไทยแล้วไปซิ่วเขา
จึงว่า
หากินไปก่อนครับผม ทางถาอัน ยามตุ่มครับ
ใส่มุงเนาะ
แม่น
ใส่มุงล่อปลาเขา
นะถือไว้นั่นนะไม่เตะเตะถึงมึง มีปลาอย่างนี้
ตัวเล็กแหกมันนั่น
อะไรวะไปเตะเสียวหินขึ้นได้
เอาหินออกได้มันไข่อยู่หินออกแล้วตักน้ำออกอีกปลาซิวปลาขาวก็จับเอาคือกันละพี่น้องนี่ นะได้หลายเติบแล้วล่ะพ่อเตย
อืมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ซาแล้วก็จับเอาปลาซิวปลาขาว
นี่
หากินหาอยาก อยู่น้ำโขดหินพี่น้องนี่ ปลาซิวเขาปลาขาว ติดแดงแดงแดงเลยหาจับจับพ่อเตย มีแต่ปลาซิวเขางามๆเลย
อืม
ปลาซิวเขาปลาขาวเลยพี่น้องนี่ บวกแรก ตัวงามขนาดเลย อืมผ่านอยู่เด้อพ่อเตย
ไปเรื่อยๆเล่นไปทางทายามตุ่มพี่น้อง
พ่อสาอยู่ <laughs> นั่นนั่น ยังเอาว่าท่านเมิดอยู่
ปลายังเนาะเนี่ย
ปลาขาวหน่อยและเต็นบางหัน ยังเอาว่าท่านเบิดอยู่พี่น้องบวกเดียวยังลายเติบเลยเด้นี่ เขาท่าเขาท่า
สารน้ำสารน้ำโบกหินครับผม
นี่ น้ำพลานเพิ่นนั่นละเนาะน้ำอันหวยเบิ่ง
อืม เอาบุกหน่อย
บวกเดียวยังมาทันเบิดอยู่พี่น้องเอ้าเก็บต่อพอเตยเฮาบัดนี้ ชมบรรยากาศนำ พอเตยลงหลุมนี่แล้วเป็นไดบัดนี้ตัวนี้
หินกันไม่เตะ หินหินหิน
เอาเอาหินออก
มีปูมีปลา
เสียวออกได้บ่ล่ะ <laughs> อยู่ในหลุม
นี่
<laughs> หลุมโบกหิน
ไปเตะเอาสวิงไปเทน่ะไปที่เบิ้งไม่เตะตายบอก
อันเอามาให้คอยเบิ่งสวิง ตักน้ำออกอีก
บอกมันสิไรพี่เอาของพี่ คุณหนามันขึ้นไปกันเลย เอาเอาเอาเทไปเลย นี่มีปลาอยู่นะ
ที่ให้ถือสวิงในตี้บัดเทือมีปลา
ลำบากแน่ครับน้ำโขดหิน
ปลาซิวเขาตัวหนึ่ง
หืม
<laughs> เนี่ยเห็นปลาซิวเขา
ถอดยากให้ไม่ได้
มันบ่ล้มเนาะเอาอันนั้นเกือบวุดเกือบวุดมาใส่
พูดพูดเกิดพูดเข้ามาเลยพูด
รองเท้าบูท ต้องใส่ให้เป็นประโยชน์เอาซะนี้ เออนั่นเดปลาขึ้นมานำนั่นนั่นนั่น <laughs> ต้องใส่ให้เป็นประโยชน์ เออ
ผู้หน่อยก็ลงมาได้ครับผม
เพราะว่ามันมีน้ำพี่น้องมันต้องเอาน้ำออกจึงจับปลา ได้พูดน่ะเห็นบ่มันขึ้นมานำนั่นเห็นบ่ อ้าวนั่นเบิ่งแน่มักหลายโตนึงบาดนี้ เขาทายเด้พอเตยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่นนั่นนั่น นั่นปลาขาวปลาซิว อืม เพราะว่า นั่นเต้นออกแล้ว
อืม
เพราะว่าครูถังมันลงบ่ได้ต้องต้องใส่ <laughs> ใส่ ใส่เกือบใส่
ใส่บูทครับใส่บูท
เกือบใส่รองเท้าบูทให้เป็นประโยชน์
ลงนางด้วยล่ะพ่อเตย
<laughs> เออก็จังซี่เนี่ย
เบิ้งนี่มันเป็นไร
เอาเบิ่งบาดนี่อู้ยได้บักหลายตัวหนึ่ง นั่นนั่นเห็นบ่ คือมาเลยตัวนี้บวก บวกหนึ่ง นั่นปลาขาวปลาซิวจับเอาบาดนี่ อืมหลายตัวหนึ่ง
โอ้ยต้อง โอ้ย
เห็นบ่ นั่น
โอ้ โอ้ปลาคอกั้งไม่ใช่ปลาคอกั้ง
เฮ้ย
นี่นี่นี่ปลาคอกั้งตัวนี้เว้ย
โอ้ <laughs> โหตัวบักใหญ่หนึ่งบาทนี่นั
นั่น่
นมาแล้วมาแล้ว <laughs> ตัวแรกแหกมานปลาคอกั้ง
นั่นละมูเพิ่นครับผม
ตัวแรกแหกมานมีโมบ่
ขาวครับผม
ปลาขาวก็เอา หากินยากเสียเหลือเกิน
ปลาคอกั้งครับผม
ตัวที่สอง <laughs> ตัวที่ที่สองนี่เนี่ยบ่เห็นหนหาง
บ่เห็น เบิดละพี่บ้อง
เบิดแล้วบ่ มันอยู่ในใบไม้ใบตองบ่ มึงคักๆเด้อ ปลาซิวเขา
เสียงหยังกูกักกูกักนี่เกิด
บ่แม่นยังหยังบ่พอเตย
เสียงหยัง
<laughs> โอ้ย <laughs> สองโตผลถอกออกบ่เบิด <laughs> ลงไปในหูอีกแล้วพี่น้อง
หยังบ่
<laughs> โบกหินอีกแล้ว อออกลงนี่พอเตย อืม ลำบากนี่
หากินน้ำโบกหินครับผม
พ่อแต่ล้มโตนี่ คอยเนี่ยละยานหัวชน <laughs>
มีบ่อู้ไหนดิไหนดิอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เออนั่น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 ปลาคอกั้ง ปลากั้งปลากั้ง นั่นนั่น
เอาไปโจดออกครับ
นั่น ปลากั้งปลากั้งสองโตคุณพ่อเตย นั่น นั่นสองโต เนี่ย อืม หาหากิน แผนไม่พี่น้องหาสาปลามือนี่หมานสองตัวแล้วตัวนี้ เลยล่ะ <laughs> คือเม็ดซีรี <laughs> นั่นนั่นตัวเก่าขึ้นตัวใหม่ ตัวเก่าขึ้นตัวใหม่ อ้าวตัวใหม่ลงมาอีกแล้วตัวหนึ่งแล้วสามแล้ว สามตัวแล้วปลาคอกังหน่อย ลำบากแน่พี่น้องมันหลุมนี่น้อยพอแต่ล้มโตพอเตย ผู้อ้วนแน่ก็ลงบ่ล้ม <laughs> สิโศกสิมานบ่มาลุ่นมาส้มมึงน้ำกันเงี้ยวๆพี่น้องมื้อนี้ พาหากินหาอยาก พอเตยพาหาเพียนใหม่ อืมมันมาน เอาพอเตยจับแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นพ่อขมอม
เท่นะไม่เต้เท่นะ
จับปลาแล้วมีบ่มีบ่ นั่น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 สองสองสองสามสาม โอ้สามตัวหุ่นตัวพ่อเตยนี่ ตัวน้อยๆกับปลาข้อกั้งเด้อ มีอีกบ่
เอามาเอามา
กุบ่ฮะ
หาหมอลงอยากแห้งครับผม
<laughs> อยู่ในหลุม เอามันมัน เอากล่องลงบ่ได้เด้อพี่น้องบ่ได้ให้เห็นเพราะว่า เอาลงบ่มีหม่องเอาลงเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs>
บ่ให้เอาได้ให้เอาเกือบบูดมาเว้ย
เกือบบุดบ่
เอามา
ได้มันบ่ อือ ยังมีอีกพี่น้องนี่นี่นี่ นี่นี่ นั่นสองพุ่นนี่ อ่ะ เอาอีกบ่ถังถังถัง มึงพี่น้องเบิ่ง <laughs>
ปลาดุกหน่อยตัวนี้รถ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 เดี๋ยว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 คู่มาคู่มาคู่มา
ปลาดุกหน่อยเพิ่นว่า เอาเอา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> ปลาคอกั้งหน่อย
ปลาดุกหน่อยปลาดุกหน่อยเอ้า
ปลาดุก อืมปลาดุกตัวนี้พี่น้องนี่ปลาดุก นั่น ปลาดุกน้อยหนึ่งตัวลงไปแล้ว ยังอีกบ่
ก็กั้ง
เอาเอาถังถังใส่ อืม นั่น เอาพาหากินหาอยากไปเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
เอาเอาเอา
เอาโยนมา ตัวน้อยๆ
เดี๋ยวนะพี่
<laughs> อ่าได้หลายตัวเติบแล้วล่ะ หลายเติบเด้อบวกนี่
นี่
ปลาคอกั้ง
อ่า
กับปลาดุกหน่อยนั่นปลาซิวนี่ขู่เอาลงนี่
เริ่ม เริ่มเห็นแล้วครับผม
โอ้ได้หลายเติบแล้วเด้อพี่น้องสองบวกเนาะ
แม่น
<laughs> หวานแล้วอ่ะเอาเบิ้งบกละบาดนี่
เอาจับสวิงน้ำนี่ไม่เตะเตะรัก อืมมัน
จับบ่ได้ เทื่อมีปลา
เอาไปยังครับผม เฮ้ยปะกกั้งเฮ้ยเฮ้ย
อืมปลาคอกังมีอีก
ปะกกั้ง กั้งปะกกั้งปะกกั้งปะกั้ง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 
<laughs>
เออ
อ้าว
อืม
หนึ่งตัว ได้บ่ล่ะได้บ่
พี่พี่พี่ยังพี่
<laughs> จับบ่ทันได้อยู่ปลาคอกัง
ปะกกั้งจำยากครับผม
งุ่มมาเลยเพียง ปลาซิวกับปลาขาว
ระวังมันเต้นเด้อเลย
นั่น ตัวใหญ่เติบอยู่ อือ เก็บ
เก็บไม่เต้เพราะเต้สาบวกนั่นบ้าง
เก็บเล็กผสมหน่อย ไปเรื่อยๆเลย <laughs> มันมานแล้ว
เออ มาเอาพี่สาบวกนี่บ้าง
โอ้หาเงาเงา ให้แม่เตยเก็บปลาก่อน พอเตยเงา น้ำบกแล้วพี่น้องสิมีปลาบ่แล้วพอเตยบวกนี่
โอ้โหคือกัน
คือมีแต่ใบใหม่ <laughs> นี่เอาลงไปน้ำในตี้ถิ่มบ่ถือก
ตายละปลาไม่เตย
<laughs>
ปลาจนเหงาบ่
ฮะ ตาจนเหงาคือยังบ่ทันมานอยู่มันไต่อยู่ในไต่หินบ่พอเตย
โมแน่แล้วเลย
มันเข้าในไต่หินบ่ อ้าวเพิ่นยังนำปลาคอกั้งอยู่พี่น้องมังหันก็ได้ตัวหนึง
จ้า
มันอยู่ในหลืบหิน
ติดติดติด อู้ตรงน้ำนี่
อู้ตัวใหญ่แห้งตัวนี้
ฮะผมงูเพิ่นอยู่ไหนครับผม
บางหันก็ใหญ่เด้
ไปละ
นั่นเบิ่งแหน่
เอา
คู่เพิ่นพอเตยซ้ำกันเลย
เอาปกไว้ปกไว้ ย่านเพิ่นออก
พูนน่ะอุ้ย ทอแขนเด็กหน่อย ยังอีกบ่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เอาหญ้าแห้งกันเลยเอาซอยพอเตย
มันดู มันดูหินครับผม
มันอยู่ในหลืบหินเนาะ เกือกต้มขนาดใดบ่ละพอเตย
บ่เห็นเขาไม่เห็นสิ
เขาในหลืบหินอีกแล้ว
แม่ แม่เขาไปไหนเลยไม่เตะ
อ่าได้บ่เนาะบานนี้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เขาเลย
<laughs> เดี๋ยวมาลายเติบเลยพี่น้องแม่นโลระบบพอเตย
อ่าสิรู้แล้วเบิ่งสองตัวใหญ่งามแฮะ
<laughs> สองตัวนี่แหล้วอ่าได้เขียดน้ำพร้อม
นี่
เขียดตัวหนึ่ง
อ่า
อู้ยตัวใหญ่
จะซื้อกินหลายก็บ่ไหวพี่น้อง
<laughs> เอาลงปลาซิวเขา สองตัวนี่ใหญ่กว่าหมู่เนาะ
นี่
ปลาคอกั้งใหญ่ หรือว่าปลาช่อนกั้งล่ะเพิ่นเพิ่นเอิ้นปลาช่อนกั้งพี่น้อง <laughs> โอ้โอ้ยโลละล่ะ
เอาไม่เตะ
<laughs> ค่ะพี่น้องก็สรุปผลงานในวันที่สิบกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าพี่น้อง
หมานอยู่ครับผม
โอ้หมานอยู่เนาะ
อ้าววันไหนเมื่อกินเมื่อยาแล้วครับผม
สา สาปลาพี่น้องสาปลา
แม่น หอมาออกไปเดี๋ยวเพิ่นเต้นออกลง
ฮะ
โบกอีก
ไม้เดียวพี่น้องไม้เดียวเนาะพอเตย
แม่น
พ่อได้กินได้ยากอีกคือเก่ามัน
แม่นครับผม
โซ่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่ง
ประกอบการไง
ปลาคอกังใหญ่กับมันเขียดก็ได้
เขียดอูก็ได้เด้อครับผม แม่น
ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้
หมานหมานครับผม
ซาปลาน้ำบวกน้ำน้ำบวกหินเนาะ
แม่นอ่า
ประมาณโลกัวเนาะนั่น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 ปลา
อ่าพอได้อยากได้กินอยู่ครับผม
ปลาช่อนกังใหญ่
หัวโปลูกโปกครับผม
<laughs> ปลาช่อนกังใหญ่สองตัวหมกใหญ่กูโมเลยม่วนนั่นก็
แม่
ตัวบ่ใหญ่เนาะ
เอาเขานี่ให้คือเก่าเถาเอ้ย
แม่น อ่ะ
เอาออกให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตก
นี่ พาอวยกลับบ้านแล้วครับ
ทุก หมองบอนเด้อพี่น้องสิอวยกับบานละยานเพิ่นออกก็ใส่ถุงแยงคือเก่าเนาะปลาช่อนกัง
แม่น แม่น
<laughs> อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็มานพี่น้องก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม